สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หู ฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมอง พบกันกับดิฉันชุติมาพึ่งความสุข และอาจารย์วีระธีรพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณชุติมา
อาจารย์คะวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าเมื่อช่วงเย็นๆที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ นุ่นก็ได้รับข่าวสารข้อมูล และเป็นข่าวสารข้อมูลในเบื้องต้น ที่เขาบอกว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีการเรียกสมาชิกพรรคประชุมด่วน ในวันพฤหัสบดีนี้หรือวันที่ 28 ตุลาคมค่ะ
น่าจะประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค
ค่ะ
ถ้าให้ เชื่อมโยงสถานการณ์เนี่ย เอาแบบพื้นๆก่อน รัฐสภาจะเปิดประชุมสมัยสามัญครั้งที่2ประจำปี 2564 เนี่ย พระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมเนี่ย
ค่ะ
กำหนดเป็นวันที่1พฤศจิกายน แต่ว่าประชุมจริงเนี่ยมันก็ต้องมีวาระมีการนัดหมายเนี่ยน่าจะเป็นช่วง วันที่8หรือวันที่9พฤศจิกายน
ประมาณนั้น
คือถ้าเกิดเรามองแบบไม่มีอะไรนะ คือก่อนที่จะมีการเปิด ประชุมสามัญประจำปีของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย พรรคการเมืองต่างๆทั้งพรรคฝ่ายค้านทั้งพรรคฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ก็น่าจะมีการคุยกันเองก่อน
ค่ะ
จะเป็นระดับคณะกรรมการบริหารจะเป็นระดับสมาชิกที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรืออะไรก็ตามทีเนี่ย คือเพื่อซักซ้อมกันว่ามันมีวาระอะไรที่มันเป็นเรื่องที่จะต้องเตรียมตัวไหม
เป็นเรื่องสำคัญ
สำหรับงานทางด้านนิติบัญญัติ
ค่ะ
อันนี้ก็ถ้าพูดถึง อย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้
อันนี้คือการมองแบบไม่มีอะไร
คราวนี้แต่ว่าเนื่องจากกรณีของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย มันมีอะไรมาโดยตลอด มันมีอะไรมาโดยตลอดตั้งแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
แล้วก็มันก็มีรอยร้าวจริงภายในพรรค คือกลุ่มคนที่ มีความสนิทชิดเชื้อ แล้วก็เรียกว่าเคลื่อนไหว อย่างที่เราเป็นข่าวเนี่ย
ค่ะ
เรื่องที่จะลงมติไม่ไว้วางใจคุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีตอนไม่ไว้วางใจ
อ๋อ
นำโดยคุณธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วก็มีคนอื่นด้วยอะไรด้วยเนี่ย
คุณธรรมนัส ค่ะ
แต่ว่ามันก็เกิดการหักข้อกันแบบเรียกว่า มีการปลด คุณธรรมนัส จากการเป็น
รัฐมนตรี
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ
แล้วก็ปลด คุณนฤมล
ค่ะ
สินพินโยสินวัฒน์จากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน
พินโยสินวัฒน์
มันก็ทำท่าทำทางเหมือนกับว่ามันจะมีอะไรต่อ
ค่ะ
แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยคุณธรรมนัสเอง คุณนฤมลเองก็ยังเป็นกรรมการบริหารของพรรคพลังประชารัฐโดยเฉพาะคุณธรรมนัสเป็นเลขาธิการพรรคก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ค่ะ คุณนฤมลเองก็ยังเป็นเหรัญญิกพรรคอยู่ถูกไหมคะ
ถูกต้อง ในเวลาเดียวกันมันก็มีการเคลื่อนไหวกันโดยตลอดทั้งสองฝั่งนะมีการหารือทางลับทางเปิดอะไรกันอุตลุดเนี่ย มันก็มาถึงจุดอีกจุดหนึ่ง มันมีการทำโพ
โพสสเหรอคะอาจารย์
ลว่าความนิยมของสส พรรคพลังประชารัฐในภาคใต้เป็นยังไง และจะมีการพูดง่ายๆว่าก่อนที่จะกำหนดตัวผู้จะลงสมัครรับเลือกตั้งคราวต่อไปเนี่ยก็จะต้องทำนู่นทำนี่อันนี้ก็เป็นเกมที่ทางฝ่ายของคุณธรรมนัสเนี่ยเขาเคลื่อนไหว แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าทางฝ่ายที่เขาไม่เอาคุณธรรมนัสในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขาหยุด
อืม
รูปธรรมที่ชัดเจนอันหนึ่งก็คือว่ามันมีการพูดคุยกันทั้งที่เราทราบข่าวและไม่ทราบข่าวเนี่ย
ค่ะ
อย่างเราทราบข่าวเมื่อวานว่ามีการประชุมมีการคุยกันมีคุณประวิตรมีคุณอนุพงษ์เผ่าจินดามีคุณประยุทธ์แล้วก็มีบุคคลสำคัญที่เป็นคีย์แมนของพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ ค่ะ
เช่น
คุณสมศักดิ์เทพสุทินค่ะรัฐมนตรี
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ค่ะคุณสุชาติชมกลิ่นก็ไปคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์ด้วยคุณสันติพร้อมพัฒน์คุณอนุชานาคาสายหลักๆแล้วเนี่ย6รัฐมนตรีด้วยกันคุยกันและในพาดหัวข่าวเนี่ยมีการบอกว่าเป็นการประชุมลับใช้เวลาสักประมาณ1ชั่วโมงเป็นการประชุมหลังจากที่การประชุมครม.เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ใช่ ใช่ คุณ พร้อมกันนั้นเนี่ยมันก็มีข่าวปูทางออกมาว่า อาจจะมีการลาออกของคณะกรรมการบริหารพรรค เพื่อให้เปิดทางให้มีการเลือกกรรมการบริหารพรรคใหม่ ลาออกสักครึ่งหนึ่งจากมีทั้งหมด26คน
ค่ะ
ลาออกสัก14คนตามข้อบังคับของพรรคพลังประชารัฐก็คือว่าคณะกรรมการชุดที่เป็นอยู่ก็ต้องหมดสภาพไปก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่
คือถ้าเกิดว่ามันเกินกว่ากึ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดมีการลาออกในลักษณะนี้
ใช่ ถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าน้อยกว่ากึ่งหนึ่งเนี่ยก็ตั้งคนแทน คราวนี้เนี่ยเราก็ต้องมองในบริบทอย่างนี้นะผมจะไม่ไปลงในรายละเอียดแบบเล่าข่าวให้ฟังว่าใครพูดอะไรคุณประวิตรบอกไม่มีอะไรอะไรผมจะไม่พูดอย่างนั้นนะ
ดีค่ะ
ผมจะเอาให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า สิ่งที่มันยังเป็นสนิม หรือมันยังเป็นกรวดในรองเท้า หรือมันเป็นเสี้ยนตำตีนอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะ ก็คือว่า ความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ย มันทำให้เกิดปัญหา อย่างน้อยๆสองปัญหา ปัญหาที่หนึ่งก็คือการเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งต่อไป
ค่ะ
ปัญหาที่สองก็คือความไม่แน่นอนว่าพรรคพลังประชารัฐจะเสนอชื่อใครเป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ค่ะ
แม้ว่าจะมีการเสนอชื่อคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ของพรรคก็ตามที ก็อาจจะมีความจำเป็นจะต้องเสนอชื่อไม่ใช่คนเดียวอย่างครั้งที่ผ่านมา
อาจจะมีคนอื่น
อาจจะมีคนอื่นเหตุผล เพราะว่าขณะนี้แม้ว่าจะยังไม่มีข้อตัวบทกฎหมายชี้ขาดลงไปว่าการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณประยุทธ์เนี่ยจะนับเป็น8 ปีตอนไหน
ค่ะ
นะมันมีแนวทาง 3-4 แนวทางแต่ว่ามันจะเกิดคำถามอย่างที่ผมเคยพูดมาตลอดว่า ก่อนการเลือกตั้ง ถ้าใครที่เป็น คนที่พรรคเสนอชื่อแล้วมันมีปัญหาเรื่องอาจจะมีคุณสมบัติที่จะต้องตีความส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเกิดความไม่แน่นอนถ้าเกิดคุณเสนอชื่อคนเดียว แล้วถ้าเกิดว่าคนนั้นมีปัญหาคุณก็ไม่มีชื่อของพรรคคุณแล้วอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม
บนความไม่แน่นอนอย่างเงี้ยทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องจบก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นในระยะอันสั้นก็ต้องเข้าใจนะว่าพรรคพลังประชารัฐ ก็ต้องพยายามวางตัวเองให้เป็นพรรคหลัก หลังการเลือกตั้งสส500 คนเขาจะได้เท่าไหร่ก็เรื่องนึงแหละแต่ก็ต้องได้เป็นจำนวนที่มากพอสมควรคำว่ามากพอสมควรสำหรับผมเนี่ย มันก็คือประมาณ150ที่นั่ง
ค่ะ
คือถ้าต่ำกว่า100เนี่ยมันต้องมีพรรคที่ได้มากกว่า100แน่ นะแต่ว่ามันจะนำไปสู่การตั้งรัฐบาลได้หรือเปล่าสำหรับพรรคนั้นในอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเป็น move ภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมันกำหนดทิศทางของการเลือกตั้งกำหนดทิศทางของรัฐบาลหลังการเลือกตั้งคำถามขณะนี้มีคำถามสำคัญก็คือว่า คุณประยุทธ์จันทร์โอชายังขายได้ ยังเป็นตัวดึงดูดยังเป็นแม่เหล็ก ยังมีสเปโตที่อยู่ในมือคือสว250ที่จะยกมือให้
ค่ะ
ยังเป็นแรงดึงดูดอย่างนั้นเหมือนการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 หรือเปล่า ตรงนี้มันยังไม่มีความชัดเจนเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นภายในพรรคพลังประชารัฐก็คือว่า เขาจะต้องมีความชัดเจน ว่ายังไง
อืม
ถ้าเราดูการจับกลุ่มรวมตัวกันแล้วเนี่ยผมกำลังคิดว่า ความเป็นไปได้ที่จะต้องจัดการกับเรื่องคุณธรรมนัสให้มันจบเนี่ย ก่อนที่จะเดินหน้าเนี่ยมี
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้หมายว่าคุณธรรมนัสแกจะนั่งอยู่เฉยๆนะ
จะสิ้นไร้ไม้ต่อเพราะวันนี้แกก็ขยับท่าทีเหมือนกัน
แกก็ต้องแกจะขยับแบบพรรคแตก
ค่ะ
หรือขยับแบบไหนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ตรงนี้ต้องมีความชัดเจน นะ ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตามทีเนี่ยต้องมีความชัดเจนว่า มันจะเดินหน้าไปยังไง
อืม
นะตรงนี้มันเป็นสมการสำคัญถึงแม้ว่าในระยะสั้นๆยังไม่มีการเลือกตั้งยังไม่มีการยุบสภาก็ตามทีเนี่ย แต่จากนี้ไปเนี่ยตั้งแต่การเปิดสภาสมัยที่2ไปจนถึงอีกครั้งหนึ่งของปี65เนี่ย เส้นทางการเดินทางการเมืองของคุณประยุทธ์ ในระบบรัฐสภาที่ต้องอาศัยเสียงข้างมากในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในการผ่านกฎหมายสำคัญสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายการเมือง
ค่ะ
กฎหมายที่เกี่ยวกับแผนปฏิรูปประเทศหรืออะไรต่อมีอะไรที่ต้องได้รับการยอมรับจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนั่นก็ส่วนหนึ่งจากที่ประชุมรัฐสภาก็ส่วนหนึ่งถ้ายังไม่เป็นปึกเป็นแผ่นยังไม่แน่นอนอย่างนี้เนี่ย การเดินเกมทางฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยมันจะมีข้อด้อย
อืม
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าถึงแม้มันจะมีข้อด้อยแต่ว่าเขาก็พอ handle ได้ถ้ามันยังลงตัวไม่ คือถ้าเกิดคุณธรรมนัสยังอยู่เนี่ยคะแนนเสียงของพรรคฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้ เราอาจจะพอประเมินได้ว่าถ้าเราพูดถึงสสที่มีอยู่ในปัจจุบันประมาณ480 คนเอาตัวเลขกลมๆแบบนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
ผมคิดว่าขณะนี้รัฐบาล in hand มีอยู่เนี่ย265 คน
ค่ะ
เอาตัวเลขแบบเน็ตๆเลย ทางฝ่ายค้านนี่น่าจะมีเต็มที่215ไม่น่าเกินไปกว่านั้นถามว่าดุลอันนี้ยังโอเคไหมในแง่เสียงข้างมากดุลนี้ยังโอเค แต่ในการผ่านกฎหมายบางชนิดเนี่ยมันต้องการเสียงค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องบริหารจัดการการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการที่เกี่ยวข้องกับสส
อืม
และเกี่ยวข้องกับทางฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยให้ลงตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคพลังประชารัฐต้องเป็นปึกแผ่นคราวนี้ประสบการณ์ที่ผ่านมาของพรรคพลังประชารัฐเวลาเขาจะเอาใครออกเนี่ย ประสบการณ์หมาดๆที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคคุณอะไรอ่ะ คุณอุตมะ
อ๋อตอนนั้นมีเรื่องของ4กุมารเซตนั้นก็จะมีคุณอุตมะสาวนายนคุณสนธิรัตน์คุณกอบศักดิ์แล้วก็คุณสุวิทย์เมสินทรีย์
ต้องเข้าใจว่า4คนนั้นหรือ3อาจจะรวมไปถึงคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ด้วย พวกนี้เขาเริ่มต้นทางการเมืองด้วยการที่เขาบอกว่าเขาจะไม่เกี่ยวข้องกับการสมัครสส
ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะเป็นจุดขายของเขาเขาว่าโอเคเขาไม่สมัครสสเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ต้องไปทำอะไรแต่มันก็เป็นจุดด้อยเมื่อเข้าสู่ระบบการเมืองแบบรัฐสภาคุณไม่ได้เป็นสสคุณจะไปคอมมานด์การยกมือสนับสนุนอะไรต่ออะไรมันยากมาก
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่มันจะโละเตี้ยวแล้วมันก็ทำกันง่ายๆแบบนี้
แต่การโละ
กรรมการลาออกปั๊บอะไรปั๊บจบปั๊บปึ๊บปึ๊บเปลี่ยนเลขาพรรคเปลี่ยนหัวหน้าพรรค1
เดี๋ยว
2 3 4 5 6 8จบเลย
แต่การโละเนี่ยมันจะจบอย่างนั้นจริงหรือเปล่าถ้าดูจากจำนวนสมาชิกกรรมการบริหารพรรคที่เราบอกว่ามีประมาณสัก26คนคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องดูว่าก๊กที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยเป็นฝั่งของท่านนายกหรือเป็นฝั่งของร้อยเอกธรรมนัสเดี๋ยวการเมืองเราวิเคราะห์ให้ฟังกันต่อในเบรกที่2ค่ะ อาจารย์วิเคราะห์เรื่องของการเมืองกันต่อถ้าเราดู
ผมไม่อาจหาญใช้คำว่าวิเคราะห์หรอกเอาว่าเป็นการตั้งข้อสังเกต
ค่ะ
นะคราวนี้เนี่ยเอาเราก็ต้องไปดูว่าหลังจากที่มีคือพฤติกรรมในอดีตเนี่ยมันสะท้อนสิ่งที่ มันจะสะท้อนสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต การเปลี่ยนแปลงของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยเวลาเขาไม่เอาหัวหน้าพรรคไม่เอาเลขาธิการพรรคเนี่ยมันก็ฟึบฟับฟึบฟับไปงั้นไป
ค่ะ
แล้วมันก็เกิดกรณี รัฐมนตรี 2-3 คนที่ไปเกี่ยวข้องกับกปปส.อะไรตอนนั้นแล้วก็ถูกโละไปอะไรไปมันก็ทำให้ดุลในพรรคเนี่ยมันเปลี่ยน ไม่ใช่แค่ดุลในพรรคอะ กระเป๋าตังค์ในพรรคมันก็เปลี่ยนด้วย
ด้วย
สองอย่างผสมกัน
ค่ะ
ขณะนี้มันกำลังเขย่าให้ลงตัวเราดูรายชื่อคณะกรรมการบริหารพรรค26 คนของพรรคพลังประชารัฐในขณะนี้ คุณประวิตรเป็นหัวหน้าพรรค
ค่ะ
คุณธรรมนัสเป็นเลขาธิการพรรคคุณนฤมลเป็นเหรัญญิกคุณบุญสิงห์วรินทรักษ์เนี่ยเป็นนายทะเบียนพรรคแล้วที่เหลืออีก22 คนเนี่ยเราก็เป็นกลุ่มต่างๆกระจัดกระจายบางคนก็เป็นตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคบ้างอะไรบ้าง คุณสันติพร้อมพัฒน์คุณวิรัตรัตนเศรษฐ์คุณไพบูลย์นิติตะวันคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองจิตคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณอนุชาคุณสรยุทธ์เนื่องจำนงคุณสุรพลฟองงามคุณนิโรธสุนทรเลขาคุณไผ่ลิก คุณสัมพันธ์มยูโซะคุณประภาพรอัศวะเหมคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์คุณอิทธิพลคุณปื้มคุณสุชาติชมกลิ่น
ค่ะ
คุณยงยุทธสุวรรณบุตรคุณสุชาติอุตสาหะคุณรงบุญสวยขวัญคุณจักรพันธ์พรนิมิตคุณสุรสิทธิ์นิติวรลักษณ์คุณอรรถกรศิริรัตยากรคุณสมเกียรติวรเพียร ในนี้เนี่ย มันประกอบไปด้วยกลุ่มต่างๆเยอะแยะตะแปะไปหมด
ค่ะ
แต่ว่าเราจะเห็นอันหนึ่ง ว่าการที่เขาไปเจอกัน6 คน ไม่ว่าจะเป็นคุณสันติพร้อมพัฒน์
ค่ะ
คุณสุริยะ คุณสมศักดิ์
ค่ะ
คุณอนุชา คุณสุชาติชมกลิ่น
ไปด้วย
แล้วก็คุณชัยวุฒิ
ค่ะ
อันนี้คือแกนใน นะเป็นแกนใน แล้วก็คิดว่าใน6 คนนี้ จะต้องมีใครคนหนึ่ง ถ้าโค่นคุณธรรมนัสลงต้องมาเป็นเลขาธิการพรรคค่อนข้างแน่นอน
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มีการพูดกันถึง2 คน
คนแรก
คนแรกก็เดิมมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว คุณสันติพร้อมพัฒน์
ค่ะ
คนที่สองที่พูดกันมากช่วงนี้ขาขึ้นมากติดมากนะ
<laughs>
อยู่หลังนายกเป็นวอลเปเปอร์เป็นตลอดเวลาเนี่ย
ค่ะ
คุณสุชาติชมกลิ่น
ซึ่งวันนี้นักข่าวก็มีโอกาสไปสัมภาษณ์ท่านด้วย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องคราวนี้เราก็ต้องดูต่อไปว่า แล้วเขาจะ move กันยังไงเขาจะหักโค่นกันภายในพรรค ขับ คือไม่ต้องขับอะถ้าเกิดคุณธรรมนัสไม่ได้เป็นเลขาธิการพรรคไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคมีสถานะเป็นเพียงแค่ สมาชิกสภาสมาชิกพรรคแล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถ้าแค่นั้นนะ
ค่ะ
ผมว่าแกไม่อยู่หรอก
อืม
แล้วก็คนจำนวนหนึ่งในพรรคก็มองว่ามึงไม่อยู่ก็ดีจะได้จบ
ค่ะ
นะเพราะมันจะได้เหมือนกับว่าไอ้กวดในรองเท้าของคุณประยุทธ์เนี่ยมันจะได้ถูกเขี่ยวไปสักทีหนึ่ง
คำถามสำคัญคือมันจะจบจริงเหรอคะอาจารย์
จบต้องจบก่อน คือจะจบแบบไหนก็สุดแท้แต่ นะถ้าคุณประยุทธ์ยังเป็นถ้าคุณประยุทธ์อยากเป็นนายกและอยากได้รับการเสนอชื่อจากพรรคพลังประชารัฐ คุณธรรมยุทธ์ต้องไม่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐผมพูดอย่างนี้
คุณธรรมนัส
คุณธรรมนัสเนี่ยต้องไม่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐผมพูดแบบนี้เลยดีกว่าไม่ต้องไปตีความอะไรมากมาย
อันนี้แบบชัดๆ
แบบไม่ต้องไปนั่งไขว้กันคนนั้นจะมาเอาอย่างนี้แหละ
และตำแหน่งหัวหน้าพรรคเนี่ย
หัวหน้าพรรคก็ต้องเป็นประวิตรนะมันจะเป็นคนอื่นไปไม่ได้หรอก
เอาเป็นคุณประยุทธ์ได้ไหมคะ
ไม่ได้คุณประยุทธ์ยังไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเลย
ก็เห็นวันนี้นักข่าวก็ไปถามกันว่าถ้าเกิดคุณประวิตรไม่เป็น
เฮ้ยไม่เป็น เขาไม่เล่นเกมแบบนั้นหรอก เขาไม่ไปเล่นเกมเอาตัวเข้าไปเสี่ยงเป็นโอ้โหเป็นหนังหน้าไฟแบบนั้นไม่ใช่
ค่ะ
คือเขาแบ่งงานกันอยู่แล้ว คณะสามปอเนี่ยเขาแบ่งงานกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
งานพรรคคุณประวิตรว่าไป เห็นไหม
แสดงว่า3 ป.
งานรัฐบาล
คุณประยุทธ์
คุณประยุทธ์กับคุณ
อนุพงศ์
อนุพงศ์ว่าไป
ค่ะ
ในงานของคุณในงานของฝ่ายความมั่นคงก็ซอย ทหารกับตำรวจคุณประยุทธ์นะ
ค่ะ
ฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.คุณอนุพงศ์นะ
คุณอนุพงศ์
คือเขาอย่างนี้อยู่แล้ว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่อย่างนี้เนี่ยเขาไม่คุมสถานการณ์ได้อย่างนี้หรอก
แสดงว่า3ป.เนี่ยที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะดูเหมือนจะงอนกันเนี่ยท้ายที่สุดแล้วก็เห็นถึงความเหนียวแน่นของเขาถูกไหมคะ
เขาไม่แยกกันหรอก
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาดีลเรื่องนี้กับคนนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้เขาดีลเรื่องนี้กับคนนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ผมก็บอกว่าไอ้เนี่ยมันระยะสุดท้ายขั้นปลายของ3ปอแล้ว
ค่ะ
คุณเป็นมา7ปี8ปีคุณจะเป็นอีก3ปี8ปีมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็สุดท้ายแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนอาจารย์สุดท้ายเนี่ยและเกมการเลือกตั้งในครั้งนะถ้าเกิดเรามองในแค่เฉพาะเรื่องของพรรคพลังประชารัฐอย่างเดียวอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดสังคายนาครั้งนี้ให้คุณธรรมนัสได้ออกไป ในมุมของอาจารย์คิดว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันจบแต่หลายคนเนี่ยที่เขามีการวิเคราะห์กันเขาบอกว่าเรื่องราวในพรรคพลังประชารัฐ มันอาจจะยังไม่จบเพราะว่ามันก็มีกลุ่มก้อนอื่นๆที่ยังอยากที่จะได้ประโยชน์ให้สมประโยชน์ของตัวเองอยู่
ก็ถ้าสมประโยชน์ก็เป็นเรื่องตำแหน่งแต่ถามว่าถ้าเขา
ค่ะ
consensus เนี่ยคนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงเป็นถุงเงินเป็นกระเป๋าเงิน เป็นเงินก้นถุงที่จะไปจกได้เนี่ย เขาเอาอย่างไง
ค่ะ
ใช่ไหม คือพูดลงไปมากกว่านี้มันก็ไม่ดีหรอกเอาเป็นว่า
<laughs> เดี๋ยวเรารอดูวันที่ 28 แล้วกันเนี่ยนะคะสำหรับวันพฤหัส
<laughs> คือใจคอคุณจะให้ผมพูดจนระบุชื่อระบุบริษัทเลยเหรอ
<laughs> ก็จริงๆใครที่อยากฟังรายการฟังหูไว้หูเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีแต่ความคาดหวังแบบนั้นเนี่ยนะคะส่วนอีกความคาดหวังหนึ่งก็คือรายการของเราเนี่ยเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนพอสมควรเลยค่ะเพราะว่ามาตรการต่างๆที่ออกมาเยียวยาเนี่ยนะคะประชาชนเขาก็อยากรู้ว่าอย่างคนละครึ่งเฟส3เนี่ยเมื่อวานเรารายงานไปแล้วบอกว่าสิทธิ์เนี่ยหมดไปแล้ว28ล้านสิทธิ์ด้วยกันแต่ทีนี้จะมีสิทธิ์รอบเก็บตกหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันค่ะ
แม่เว้ย
คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าช่วงนี้คุณผู้ชมมีคำถามอะไรที่อยากถามอาจารย์วีระธีรพัฒน์นะคะก็สามารถส่งคำถามเข้ามาในรายการได้นะคะโดยช่องทางในการส่งคำถามที่ขึ้นหน้าจอณขณะนี้ค่ะ Line ID @2ears และเดี๋ยวจะมาตอบให้ในวันศุกร์ที่จะถึงในช่วงของถามมาต่อไปค่ะส่วนที่ถามกันมาอย่างมากเลยเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าสิทธิ์เนี่ยจะไปลงทะเบียนกันครบแล้วเนี่ยนะคะ28ล้านสิทธิ์นั่นก็คือคนละครึ่งเฟส3แต่ว่าบางคนเขายังอยากได้อยู่เลยค่ะอาจารย์มันจะมีรอบเก็บตกบ้างไหมคะ
มันก็คงมีอ่ะเพราะว่ามันคงไม่ได้เด้งั้นมั้ง
ค่ะ
ล่าสุดนี่เห็นทางใครล่ะทาง
คุณพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังท่านเองก็บอกเนี่ยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังเขากำลังพิจารณาค่ะไปดูคนที่ลงทะเบียนเนี่ยนะคะแต่ว่าเวลาที่เราลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยระบบมันต้องมีการประมวลผลแล้วบางคนอาจจะลงทะเบียนไม่สำเร็จก็ได้ซึ่งจำนวนนี้แหละค่ะเขาก็จะเอามาเปิดให้คนลงทะเบียนใหม่
คงไม่มากแล้วคงเป็นหลักหมื่นละเพราะที่มันตอนนั้นที่มันค้างกันหลักแสนตอนนี้มันคงเป็นหลักหมื่นอาจจะเป็นบัตรประชาชนไม่ได้ไปทำหรือไม่ได้ไปแสดงตัวอะไรต่ออะไร
ค่ะ
เขาก็คงกวาดให้มันครบอ่ะนะแต่ว่า
ค่ะ
โบนัสก็คือว่าได้ 4,500 ที่รัฐบาลจะออกให้คนละครึ่งที่คุณจะไปซื้อของ 4,500 รวมกันเป็น 9,000
ค่ะอันนี้คือคนละครึ่งในเฟสที่ 3
คือตอนนี้ถ้าดูจำนวนที่คนใช้จริงๆเนี่ยของคนละครึ่งเฟส
เยอะ
คนละครึ่งที่มีอยู่ตอนนี้
เยอะไหมคะ
ประมาณ 25,440,000 คนใช้เงินไปแล้วเนี่ยประมาณ 110,000 ล้านบาท
ค่ะ
นะประชาชนก็จ่ายครึ่ง 55,000 รัฐบาลก็จ่ายครึ่ง 55,000 ตัวเลขกลมๆแบบนี้แหละเพราะมันคนละครึ่งเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ตรงเนี้ย คือรัฐบาลอั้นไว้28 ล้าน ถ้าลงทะเบียนไปแล้วมันมีปัญหาไม่ซักเซสก็เดี๋ยวก็ไปทำเพิ่มให้มันครบ28
ค่ะ
ล้านเพราะของงบประมาณมาอย่างนั้นก็ทำไปอย่างนั้นส่วนที่เหลือยังไม่ต้องไปยุ่งอ่ะนะไอ้ที่เหลืออีกอันไอ้พวกอะไรยิ่งใช้ยิ่งได้เพิ่มกำลังซื้อผู้สวัสดิการผู้มีรายได้น้อยหรือว่าผู้ต้องการช่วยเหลือความอันนั้นไม่ต้องไปรวมแต่ทั้งหลายทั้งปวงนี่นะเรา
ค่ะ ยิ่งใช้ยิ่ง
ใช้เงินไปแล้ว ประมาณ 125,000 ล้าน
ค่ะ
ครอบคลุมคนเนี่ย40 ล้านคน เพราะฉะนั้นคนก็ช่วยนั้นตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยบางคนก็มีเบิ้ลนะบางคนก็มีเรื่องอื่นมาเบิ้ลอย่างไปเยียวยาอย่างอื่นก็ได้เพิ่มด้วยเลยด้วยนั่นก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอย่างบางคนได้คนละครึ่งด้วยบางคนได้ม.40 บางคนได้ม.33 39ถ้ามันไม่ซ้ำกันแล้วเขาไม่ได้ตัดสิทธิ์ก็รับไป
ค่ะ
คือตอนนี้รัฐบาล แจกเลยอะแจกรัฐบาลมันแจกรอบวงไง
ก็ไม่รู้ว่าจะทำวิธีไหน <laughs> เดี๋ยวก่อนแต่ว่าวงที่ใหญ่ที่สุดก็น่าจะเป็นวงของผู้ประกันตนเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นม33 39 แล้วก็40ค่ะแต่คราวนี้บางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้แล้วอยากจะได้การทบทวนสิทธิ์ สาเหตุของว่าที่ไม่ได้ก่อนนะคืออะไรคะอาจารย์
ส่วนใหญ่มันไม่ผูกอะไม่ผูกบัญชีกับพร้อมเพย์อะไรสักอย่าง
ไม่ได้ไปผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนด้วย
ล่าสุดเนี่ยทาง โฆษกสำนักงานประกันสังคมนะ
ค่ะ
คุณอะไรรัตดาวันรัตดา
คุณลัดดาแซ่ลีค่ะ
แกพูดยังไงล่ะ
คือบอกเนี่ยนะคะว่าการทบทวนสิทธิ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนม33 39 40 ก็ตามแต่เนี่ยคือตอนนี้เรายังสามารถไปทบทวนสิทธิ์ได้เนี่ยนะคะก็เข้าไปในเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมเขาและเราสามารถทบทวนสิทธิ์ได้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้เมื่อถ้าเกิดว่าคุณผ่านเกณฑ์ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยนะคะเอกสารครบถ้วนหลักฐานต่างๆครบถ้วนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการทยอยแล้วก็ให้สตุ้งสตังกันไปก็
อันนี้ไม่ใช่เงินของสำนักงานประกันสังคม
เป็นเงินกู้
เป็นเงินกู้
ใช่ค่ะแต่คราวนี้เรามาดูหน่อยค่ะว่าจำนวนของคนที่เขาจะโอนไปให้และแต่โอนไม่สำเร็จเนี่ยในแต่ละม33 39 40เนี่ยมีกี่คนกี่รายกันบ้างเนี่ยนะคะลูกจ้างในม33ค่ะเขาบอกว่าโอนสำเร็จไปแล้วเนี่ย6ล้านกว่าคนเหลืออีก
โอเค
61,000 กว่าคนที่ทำการโอนไม่สำเร็จอันนี้คือม33นะคะ
โอเค
ส่วนม39ค่ะ ทำการโอนไม่สำเร็จเนี่ยประมาณสัก 85,000 คนม40ค่ะทำการโอนไม่สำเร็จประมาณสัก 240,000 คนซึ่งสิริรวมแล้วเนี่ยทั้ง3มาตราด้วยกันเนี่ยนะคะก็ประมาณสัก 200,000 คนที่ระบบขึ้นว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์แล้วม33อาจารย์คะเขามีปัญหาตรงนี้ว่าบางทีเนี่ยนายจ้างก็ไปแจ้งประเภทกิจการผิดไงมันก็จะไม่เข้าเกณฑ์ด้วยนามสกุลข้อมูลบางอย่างของเราไม่ตรงอันนี้ก็เป็นเหตุให้ไม่ได้รับสิทธิ์
ไม่ โอเคอันนี้ไม่มีปัญหาหรอก
ค่ะ
แต่บอกก่อนว่าเขาไม่มีการเปิดรับลงทะเบียนขอความช่วยเหลืออะไรพวกนี้ใหม่นะอันนี้ คนที่ไม่ได้ไปทำแล้วไม่สำเร็จ
ค่ะ
ก็ไปยืนยันสิทธิ์ไปแจ้งขอแก้ไขข้อมูลเพื่อจะรับเงินไอ้ส่วนที่มันตกหล่นกันละกันแต่ไม่มีอะไรใหม่นะ
ใช่ ก็ทบทวนสิทธิ์ได้ย้ำนะคะว่าถึง31ตุลาคมนี้แล้วเขาก็จะสามารถเช็คสิทธิ์ตัวเราเนี่ยจะสามารถเช็คสิทธิ์ได้ก็คือประมาณสักเดือนปลายเดือนตุลาคมนั่นแหละค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะทยอยโอนให้จนถึงนู่นเลยค่ะสิ้นปี
โอเคอ่ะอันนี้มีตัวเลขนิดหน่อยนะอันนี้ก็
เป็นตัวเลขของการส่งออกไหมคะอาจารย์คะ
เอาตัวเลขส่งออกนิดนึงส่งออกเดือนกันยา
กันยา ขยายตัวเป็นบวกเนี่ยคะอาจารย์คะ
ก็ที่จริงก็คือฐานปีที่แล้วมันต่ำงั้นปีนี้ยอดส่งออกเดือนนี้กันยาเทียบกับกันยา63เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ ค่ะ
17% มูลค่าประมาณเท่าไหร่ล่ะ
760,000 กว่าล้านบาทค่ะอาจารย์ อันนี้
พักหลังเนี่ยนะกระทรวงพาณิชย์ก็จะแถลงตัวเลขเป็นเงินบาท
ค่ะ
เพราะว่าค่าเงินบาทมันอ่อน
ค่ะ
ไม่ได้แถลงตัวเลขเป็นค่าเป็นกี่ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ไม่มีมูลค่ากว่า
เอามีด้วยเหรอ
23,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
แต่เขาจะนำด้วยการแถลงเป็นตัวเลขอันนี้ก่อนนะ
ใช่แต่ทีนี้เราก็อยากดูค่ะว่าภาพรวมเนี่ย เขาก็จะดูใช่ไหมเป็นรายเดือนแล้วก็ภาพรวมอย่างเช่น9เดือนแรกของปีนี้เนี่ยสัดส่วนของเราอยู่ที่เท่าไหร่คะ
9 เดือนแรกนี้ส่งออก 199,997 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเอาว่า 200,000 ล้านแล้วกัน
ค่ะ
ตัวเลขกลมๆขยายตัวในอัตราร้อยละ 15.5 ส่วนการนำเข้าเนี่ย
อืม ค่ะ
197,980 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐขยายตัวร้อยละ 30ตัวเลขที่น่าสังเกตเนี่ยคือตัวเลขว่า1โอเคละปีนี้ส่งออกเนี่ยขับเคลื่อนได้นะแต่ต้องยอมรับว่าในระยะหลังเนี่ยดุลการค้าเนี่ย เกินดุลน้อยลงตามลำดับ9 เดือนแรกเนี่ยเกินดุลแค่ 2,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แต่เราไม่ใช่มองเฉพาะดุลการค้า เวลาเราดูภาพรวมที่เกี่ยวกับภาคต่างประเทศเนี่ย เราจะดูไปจนถึง ดุลบริการ
ค่ะ
ตอนนี้ดุลบริการเราติดลบ
อืม
เพราะว่ารายได้หลักของดุลบริการคือนักท่องเที่ยวมันน้อยมาก
ค่ะ
แต่ว่ารายจ่ายหลักที่เกี่ยวข้องกับเรื่องประกันเรื่องอะไรเรื่องขนส่งเรื่องอะไรที่เราต้องจ่ายออกเนี่ยมันเยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่า ดุลบัญชีเดินสะพัด ติดลบ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะติดลบ เป็นปีที่2แต่บางเดือนอาจจะมีบวกบ้างนะแต่ทั้งปีเนี่ยติดลบ อันนี้เนี่ย มันจะไปโยงกับอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเราไม่ค่อยดูกันแล้วทางแบงก์ชาติเขาก็ไม่ค่อยเปิดเผยตัวเลขชัดเจนเท่าไหร่ เขาเรียกว่าดุลเงินทุน Capital Account เงินไหลเข้าไหลออกเงินกู้เงินลงทุนอะไรพวกนี้เนี่ย ขณะนี้เนี่ยแม้ว่าดุลการชำระเงินจะเป็นบวก ซึ่ง ทำให้ฐานะทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศหรือ International Reserve เนี่ยไม่ได้ลดลงมากก็จริงเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่ามันเพิ่มขึ้นหรือว่ามันไม่ลดลงเนี่ยเพราะว่ามันมีการนำเข้าเงินเข้ามา
อืม
มากกว่านำเข้าเงินตราต่างประเทศเข้ามามากกว่าที่เราต้องเสียออกไป สะท้อนผ่านดุลการชำระเงินแต่ว่ามันดุลการชำระเงินหลังๆเนี่ย ก็บวกน้อยมาก
ค่ะ
นะ อันนี้เป็นเหตุหนึ่งนะ มองไปข้างหน้าทุกคนเนี่ยคือปกติเขาดูกันแค่ดุลบัญชีเดินสะพัดแหละ
ค่ะ
ถ้าดุลบัญชีเดินสะพัดติดลบเนี่ย สิ่งที่มันจะเชื่อมโยงกันก็คือว่า มันจะทำให้การมองค่าเงินของเงินสกุลนั้นเนี่ยเป็นในทางที่เรียกว่าเป็นในทางเนกาทีฟเป็นในทางที่เป็นลบหรือมองว่าค่าเงินมันจะอ่อนค่าลง
อืม
ซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะว่า ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงขณะนี้ดอลลาร์บาทเนี่ยอ่อนตัวลงไปประมาณถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 9-10% นะ จาก 30 บาทต่อ1เหรียญดอลลาร์สหรัฐเหลือประมาณตอนนี้เป็น 33 บาทต่อ1เหรียญดอลลาร์สหรัฐไม่ดูอันอื่นนะไม่ดูเงินยูโรไม่ดูเงินเยนไม่ดูเงิน
ค่ะ เอาดอลลาร์อย่างเดียวพอ
เอาดอลลาร์อย่างเดียวเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็ บอกเหมือนกันนะว่าเมื่อก่อนจำได้ไหมว่าช่วงที่เงินบาทแข็งๆเนี่ยภาคเอกชนก็เรียกร้องมากอยากให้เงินบาทอ่อนทำไงมันอ่อนตอนนี้อ่อนให้เห็นแล้วไง
ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> ไม่แต่มาอ่อนเนี่ยอาจจะเป็นในช่วงท้ายๆแล้วหรือเปล่าคะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือการมองไปข้างหน้าเนี่ยทั้งเรื่องของค่าเงินแล้วถ้าเป็นเรื่องของการประเมินเศรษฐกิจค่ะในมุมมองของนักวิเคราะห์เนี่ยส่วนใหญ่เขามองยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจในช่วงของไตรมาส 4หรือว่าช่วงสุดท้ายของปีอะค่ะอาจารย์
ไม่ผมเห็นทางแบงก์ชาติเขาถามนักวิเคราะห์ซึ่งไม่รู้ไปถามนักวิเคราะห์กี่คนอะไรยังไงนะ
26 คนค่ะอาจารย์คะส่วนใหญ่เนี่ยมาจากธนาคารพาณิชย์และหน่วยงานรัฐ
ก็คงเป็นมือ เจ๋งๆอะนะ
ค่ะ
ก็ให้เขาถามเขาก็ตัวเลขมาสรุปตอนนี้นักวิเคราะห์ ที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยมองว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้น่าจะขยายตัวได้ประมาณร้อยละ 0.6 ต่ำกว่าที่แบงก์ชาตินะ
ค่ะ
ต่ำกว่าที่แบงก์ชาติประเมินว่า 0.7 ที่จริงเนี่ยทางนักวิเคราะห์นะหรือนักวิเคราะห์ทางภาคเอกชนเนี่ยเขามองตัวเลขต่ำกว่านี้แต่เชื่อว่า2เดือนสุดท้ายเนี่ย
.7
ส่งออกไม่ต้องพูดเป็นบวกอยู่แล้วแต่บวกมากบวกน้อยอีกทีนึง
ค่ะ อืม
น่าจะพอหวังได้จากการเปิดประเทศเปิดเมืองแล้วก็เปิดการท่องเที่ยวแล้วก็มาตรการทางด้านการคลังในการสนับสนุนให้คนใช้เงินเนี่ยอาจจะพอ
ค่ะ
ทำให้เศรษฐกิจในช่วง 2-3 เดือนสุดท้ายเนี่ยคล้ายๆก็มีแรงพยุง
ค่ะ
นะปีนี้ เศรษฐกิจไทยไม่น่าจะติดลบ
ค่ะ
ซึ่งผมก็คิดว่าโอเคแล้ว
ค่ะ
จะขยายตัวร้อยละ 0.5 ถึงร้อยละ 1 ผมก็ว่าก็ทำมาถึงแค่นี้ก็คงแค่นี้เพราะว่า รัฐมนตรีคลังเขาบอกแล้วปีนี้เขาจะไม่ยอมให้เศรษฐกิจไทยติดลบไง
ไม่ติดลบแบบนั้นการเมืองก็ต้องนิ่งสถานการณ์โควิดก็ต้องนิ่งนะคะตามลุ้นกันต่อละกันวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ